หรือบางคนไม่ได้ใช้พลังงานของความเป็นผู้หญิงด้วย ดึงพลังงานของความเป็นผู้ชายมาใช้ และมันก็ไม่ดึงดูดผู้ชาย เพราะมันมีความเป็นผู้ชาย เพราะความเป็นผู้หญิงมัน save พลังงาน มัน save energy มันประหยัดพลังงาน เข้าใจไหม ความเป็นผู้หญิงของคุณมันประหยัดพลังงาน มัน save energy พลังงานเรามีจำกัด ถูกปะผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ไม่มีความเป็นผู้หญิง จะเปลืองพลังงานมากเปลืองแบตและก็หมดแบตเร็ว แล้วก็แก่เร็ว แล้วก็ไม่น่าเด็ก แล้วก็ดูแก่ดูเครียด พวกนี้คือพวกที่ไม่ save พลังงาน จริงไหมคะ ผู้หญิงที่ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ผู้หญิงที่บอกว่า no สน no care ฉันไม่มีผู้ชายก็ได้ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันเลี้ยงตัวเองได้ มันก็จริงอยู่มันก็ง่าย พูดแบบนี้มันก็ง่าย ในทางกลับกัน โลกสร้างผู้หญิงและผู้ชายมาเพื่ออะไรอะและในทางกลับกัน คุณกำลังปิดกั้นตัวเอง และคุณกำลังใช้พลังงานของคุณเยอะเกินไป เท่ากับว่าถ้าผู้หญิงไม่มีความเป็นผู้หญิงเลย และไม่เคย attract ดึงดูดผู้ชายเลย นั่นหมายความว่าคุณจะมีสองพลังงาน นั่นหมายความว่าคุณใช้พลังงานสองเท่าของตัวเอง ดังนั้นผู้หญิงที่สตรอง ผู้หญิงที่เก่ง เขาเหนื่อยมากกว่าผู้หญิงที่มีความ feminine มีผู้ชายดูแล จริงไม่จริง หรือบางคนไม่ได้ใช้พลังงานของความเป็นผู้หญิงด้วย ดึงพลังงานของความเป็นผู้ชายมาใช้ และมันก็ไม่ดึงดูดผู้ชาย เพราะมันมีความเป็นผู้ชายอ่าแอบว่าจริงค่ะ ถึงจะเก่งมากแค่ไหน ยังต้องการผู้ชายดูแลถูกต้อง ถูกต้อง ถึงเราจะเก่งแค่ไหน วิดวิดวินเวียนแค่ไหน ทำงานเก่งแค่ไหน เราก็ต้องการผู้ชาย ผู้ชายมีคุณค่าสำหรับเรา การที่คุณจะบอกโลกบอกว่า ผู้ชายไม่ต้องการหรอก ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ไม่เห็นจะต้องมีผู้ชายเลย ผู้ชายไม่เห็นจะสำคัญเลย มันเหมือนกับคุณพูดว่าอะไร ไม่ต้องมีเงินก็ได้ เงินไม่เห็นจะสำคัญเลย มั่นหน้า แต่พอกลับถึงที่นอน <sighs> ไม่มีเงิน ไม่มีผู้ชาย จริงไม่จริง <sighs> มั่นหน้าแต่หน้าคนอื่น แต่พอกลับห้องเหงาจังเลยอ่ะ ไม่มีเงินอ่ะ มั่นหน้าว่าโอ้ชีวิตฉันไม่ต้องการเงินหรอก ฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ฉันก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินไป เลิศเลิศไม่เห็นจะต้องมันตามวัตถุนิยมเลย เงินไม่เห็นจะสำคัญ มันเป็นคำพูดของคนอะไรรู้ป่ะ มันเป็นคำพูดของคนที่ปกป้องตัวเอง มันเป็นคำพูดของคนที่หลอกตัวเอง ไม่อยากให้ตัวเองจะต้องพยายามขนาดนั้น มันก็แค่คำพูดปลอบใจตัวเอง เพราะว่าหล่อนไม่มีผู้ชาย หล่อนไม่ดึงดูดผู้ชาย ไม่เห็นจะต้องมีผู้ชายเลย ชะนีทำไมต้องมีผู้ชาย ไม่มีผู้ชายอยู่ไม่ได้หรือไง ดังนั้นหนูฟังนะลูก หนูต้องมีสติเวลาหนูพูดอะไร หนูกำลังปิดกั้นตัวเองที่จะไม่ดึงดูดผู้ชาย